บัดนี้วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สี่ ที่ข้าพเจ้า นางสาว Natthaphat Srisi โชคชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อรหัง บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต นุเคหิ คุเนหิ ธรมาโนทานิ ปารมีหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขันชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมคทัง สักเกกาเมจะรูเปคิริสิขะรัตเตจันตาลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหาเน เคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเมยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมะสวนกาโลอยมทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคะนะมะการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถินัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะ ภูตสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนะ ภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีละทิฏฐิ เอตังนะเมติระตนัง รัตนัตตยะวะหัง สัมมาสัมโมสริตะ วัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยาน ยุตตะคุณโยคะวะ สัปปะวัตตัง อสุมิ ตะยัมหิปิตะเทวะยถาติทันเท เอกังวินาตะทิตะเรสะมะสัมภะเวนะ โลเกกะทาจิจะ จิเรนะ จะ ปาตุภูตังคัมภีระยันวิสายังอติ ทุตถะสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวินวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะ ทัจจุปะลัพพะนียัง เกสัญจิสุทุวิทิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังนะมะสิสุทธะปะสาทะทานังปุญญธิกานมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชะเนยังนิพพานา สัจฉิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมะ ละโสทนะสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสรณังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังติระตะนังสรณังคะตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนะมัสสามานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจ ริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมปิ ปะมานะภูโตโลกุตตราภิสมะโย นิยโตสุโพชฌังตัสโสปะนิสยะจะยายะอะยัมปิโหตุวัตถุตะเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโหมะโมหะมะลาปะกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะ ปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิระสานะมามิโลกัสสะนาทัจจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชะโย ทะโยทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังเนยานิโกธัมมทรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิระสานะมามิโมหัปปะทาลังอุปสันตทาทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนะสุขตานุโคโยโลกัสสะปูปาปะกิเลสเชตาสันโต สัญญะสยังสันนิ สันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานะมามิพุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตทัสสะรัตนัตตยสะ สาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตะ ยัสสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะ สุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการสะเตเชนะวิธิมะหิโหมิเตชวา